สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ครับหมูเฮาครับ ทีมหนองเล็งทราย เอฟ ซี กิจกรรมของเฮาวันนี้ครับก็ นอกจากเขาจะมีกิจกรรมฟุตบอลแล้ว แล้วก็มีอะไรนะวูดบอล
สองนก ฟุตบอล
วูดบอล และวันนี้ครับผมมีกิจกรรมพิเศษให้เด็กๆได้มาหาประสบการณ์ร่วมกันนั่นก็คือ
แม่
การ
บัน
เดินทางศึกษาธรรมชาติ และก็ส่องนกในหนองเล็งทรายครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เขา
อืม
มันอยากจนเกินไป
จะเป็นกิจกรรมใหม่
จงก็ฮะ
ฝึกเด็กๆกลุ่มนี้ ที่ มีความตั้งใจอยากจะไป หาข้อมูลนกในหนองเล็งทราย อันนี้มาด้วยความเต็มใจหรือโดนบังคับ โดนบังคับ
มาเต็มใจ
มา มายังใจ
เอออย่าลงน้ำกู
ไหนใครโดนบังคับยกมือขึ้น
เออผมมาเพื่อลงน้ำ
ผมจะมาฆ่าปิง
มาค่าปิงโอ้
ผมจะมาเพื่อลงน้ำ
นี่ครับละออนอยากมาเรียนรู้ครับว่าในหนองเล็งทรายของเขานี่มีอะไรอย่างพ้องนะซึ่งเดี๋ยวผมจะอันปาไป
ผมผมจะปิ้งปิง มีปากกัด
สำรวจเดินเส้นทางในตี
เอามา
หนองเล็งทรายที่ผมได้สำรวจเส้นทางไว้เรียบร้อยแล้วครับรับรองว่าบ่มีอันตรายต่อเด็กๆอย่างแน่นอน
มีบาคำ คนหนึ่งกำลังแดก เต้า กำลังจะกิน
ซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาสามารถศึกษาธรรมชาติ
เต้า
ในป่าไข่ได้แล้วก็สามารถส่องนกได้ตัวนะ
มานี่อยากจนเกินไปกำลังจะกินเปลือกมะเต้าโอ้
แล้วก็นี่คือ
แต่มันแจกผมที่
ย
อันนี้
หาย
ซื้อนก
หนังสือคู่มือดูนกหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่า Bird Guide อ่า Bird Guide นะ
เบิร์ดไก่
ไก่เบิร์ด
ภารกิจของเฮาวันนี้
เบิร์ดนก
มีสองภารกิจมีอย่างพ้องที่กูบอกตะกี้
ส่องนกกับทำอาหาร
นกอี
ส่องนกกับทำอาหารครับ
โอ้ย
ส่องนกนะครับเขาจะเก็บข้อมูล นกในหนองเล็งทรายโดย นักดูนกดุนจิ๋วครับเป็นการฝึก การดูนกครั้งที่
ฝึกฝนสาม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
สองสองสอง
ครั้งที่สิบ
ผมสอง
ครั้งที่สิบ
สองสาม
สองแล้วนะ ใครมาสามบ้าง
สามกับ
อ่า
สองสอง
ถ้าไข่มานักสุดก็คือสามครั้ง
เอามาสอง
สองไง
ไข่ อ่าไข่มา
ทิ้งมาสองข้างมาสามเนาะ
ครั้งแรกวันที่เป็นแข่งนกกับมาครั้งเดียวนะแต่ถ้าไข่มาทุกครั้งก็สามนะแล้วก็มีแหมครั้งหนึ่งเขา
น้ำมีสามข้างข้างที่
อ๋อครั้งนี้ครั้งที่สามกันเนาะ
ข้างที่ปีนคุณ
อ่าครั้งนี้ครั้งที่สามครับเดี๋ยวเขาจะมาฝึกทักษะการส่องนกให้กับเด็กๆตัวแล้วก็อ่ามาสำรวจพื้นที่ในหนองเล็งทรายของเขาตัว
น่ากินโคตรคุ้ม
แล้วก็ เมนูของเขาในภารกิจที่สองทำอาหารคือเมนูอย่างครับ
ต้มปลานิลต้มปลานิล
ต้มยำปลานิล
ต้มยำป่านิลครับซึ่งวัตถุดิบเขาเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ตอน
ต้มยำปลานิล
ยำมาลำ
นี้เขามีเตรียมหลัวเตรียมฟืนอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเขาจะมาประกอบอาหารกันตอนสี่โมงเย็นนะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละไหนดูสิ
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ครูทำไมไม่ทำคลิปเอาเบ็ดมาแล้วก็ปักปลาลงในน้ำ
มาติน เวลา เวลา
ฮะ
เวลา
พอเวลา
เวลาไหนขอดูเวลาหนะครับติน
เลาะ บ่ายสามสิบเจ็ดครับ
อ่าบ่ายโมงสามสิบเจ็ดเรามีเวลาเดินสำรวจประมาณสองชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาทำอาหารตรงนี้
ปลาตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับผมไปซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้เลย
พร้อมยัง
หมดแล้วครับ
พร้อมแล้ว
กินแตงโมหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ผมไม่ได้กิน
หมายแรกเราจะไปที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเพื่อติดต่อขอยืมกล้องส่องสองตานะฮะแล้วก็ bird guide มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป
ไปกันครับ
ครับบ๊ายบายครูใช้ผมฟังหน้า
อันนี้โทรศัพท์ใคร
ก็ผม
ไม่ติดครูใช้ได้ก่อน
ฝากครูใช่ไหม
ไปกันต่อ
โอเคครับ
ครูถือไป
ครูใช้ครับผมฟังหน้าไม่ติดคุยก่อน
ไม่ได้ครับต้องแบกของใครมันครูก็ต้องแบกของครูหนัก
เฮ้ยลูกกระตึ๊บลูกกระตึ๊บ มาดิกระตึ๊บเลย
ครูแบกกล้องด้วยนะวันนี้รับผิดชอบตัวเอง
เอ้าก็มีหน้ามาครู
เอ้ยแปลกๆเลยวะ
กลุ่มได้ฮะกลุ่มได้ฮะเดี๋ยวพวกหน้ามา
แปลกๆเลยวะ
กลุ่มได้ฮะ
เฮ้ย
นี่ครับ
ชิมิน่าวะ
ก็ประกอบด้วยน้องนายน้อง
นิ้วนิ้ว
Google นะฮะน้องกัปตันน้องนิวนะฮะ
ไปเลย
น้องโฟกัส
ฮะ
<laughs> น้องรีโมทนะฮะน้องตินแล้วก็น้องสเปนแล้วก็พีมครับ
โอ้มีเตียงปากเหรอ
อ่าทั้งหมด จำนวนสมาชิกอ่าน้องนายทั้งหมดกี่คนนับดิ
แป
แปดรวมผมเป็นเก้า และนี่คือ นี่ครับ ภารกิจที่สองเราเตรียมฟืนไว้เรียบร้อยละมีเต๋านะฮะแล้วก็
มีป๋า
วัตถุดิบเรามีเรียบร้อยนะฮะมีแตงโมมี ตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมต้มยำปลานิล
มีเกลือด้วย
แล้วก็มีปลานิลนะฮะ
มีเกลือ
เราเตรียมมาเรียบร้อย
ครัวมาของตัว
นี่ครับ อ่า
ทำปลา ทำปลาเผา
อันนี้ผมแช่ช่องฟิตไว้เอามาออกข้างนอกเดี๋ยวตอนเย็นก็
ตัวใหญ่มากเลยครู ครูทำปลา
พอดี
ปลาเผาไหม
อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าในภารกิจการ
ทีมหาปลาเผาปะ
เดินสำรวจนกนกที่ครูอยากจะให้หา
นกอีเก้ง
นกอะไร
นกดาวดินเอ้ย นกอีเก้ง
อีโก้ง
อีโก้ง
นกอีเก้งเลยไหน อ่าเดี๋ยวเขาจะไปหานกอีโก้งครับหรือนกเขียว
อีเก้ง
ในหนองเขาอาจจะมีก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
วิธีล้างปลาก่อน สวัสดีครับ